สำหรับฝั่งอนุรักษ์นิยมนะครับบางสำนักก็มีแนวคิดแบบนี้ครับเขาบอกว่าการเลือกตั้งเนี่ยจัดขึ้นไม่ได้เพราะว่ารัฐธรรมนูญเนี่ยกำหนดให้การเลือกตั้งจะต้องจัดพร้อมกันทั้งประเทศปัจจุบันเกิดสงครามมีการประกาศกฎอัยการศึกเคอร์ฟิวจึงมีทางออกทางเดียวก็คือจุดจุดจุดอันนี้ก็คือนิยามว่าสงครามไทยเขมรดำเนินการต่อไปครับเมื่อพ้นขอบเขตเวลาการเลือกตั้งแล้วยังไม่จบอาจจะถึงขั้นมีนายกพระราชทานครับ
ต่อมาครับก็คือกลไกในการบริหารอำนาจและก็การเลือกตั้งนะครับฝั่งอนุรักษ์นิยมหรือ ไอ โอ ลุงตู่เนี่ยก็เลยมีความหวังขึ้นมาไงครับเมื่อสถานการณ์เป็นดังนี้ครับความหวังที่จะดันลุงตู่เป็นนายกพระราชทานก็เกิดขึ้นมาใหม่ครับมันถึงเป็นการปลุกผี ไอ โอ ของลุงตู่ออกมาอีกรอบชุดข้อความขอบคุณลุงตู่ที่ซื้ออาวุธให้กับทหารจึงมีการโปรโมทกลับออกมาอีกครั้งครับแต่ครั้งนี้เนี่ยมีการเล่นใหญ่ด้วยนะครับมีคนโพสต์ ไอ โอ ครับบอกว่าหมาตัวไหนบอกไม่มีการรบไม่ให้ลุงตู่ซื้อเรือดำน้ำแล้วที่เป็นอยู่ตอนนี้มันคืออะไรแล้วถ้าเราไม่มีเครื่องบินไม่มีรถถังจะเกิดอะไรขึ้นนี่มึงไปเรื่องเรือดำน้ำที่แม่งยังวิ่งไม่ได้เลยนะครับนี่มีการปลุกผีขึ้นมาใน ไอ โอ ชุดใหม่เพจเดิมๆครับก็สปอนเซอร์ข้อความเดิมๆกลับขึ้นมาครับคิดเห็นอย่างไรเก้าปีที่ลุงตู่เป็นนายกใช้งบพันล้านซื้อยุทโธปกรณ์เพื่อเอามาปกป้องคนไทยหรือคนไทยตาสว่างงบยุทโธปกรณ์พันล้านซื้อมาเพื่อปกป้องคนไทยเห็นไหมครับ ไอ โอ ชุดเดิมๆกลับมาอาละวาดในสงครามไทยเขมรและโดยเฉพาะสถานการณ์ยุบสภาที่อาจจะหวยไปออกในเรื่องของนายกพระราชทานได้อีกแล้วนะครับเนี่ยมาอีกแล้วครับเป็นขบวนการจัดตั้งอย่างชัดเจนครับในขณะที่ความเป็นจริงเนี่ยเราจะเห็นเลยครับว่ามันรบกันด้วยโดรนเป็นหลักครับแล้วก็ไม่ใช่โดรนของภาคประชาชนเลยครับที่มูลนิธิยามเนี่ยทำให้กับกองทัพเนี่ยทั้งโดรนและก็แอนตี้โดรนเนี่ยมันถึงช่วยเขมรรบได้ที่จริงนะครับคนที่ต้องขอบคุณลุงตู่เนี่ยจะต้องเป็น ไอ โอ ฝั่งเขมรมากกว่าครับในเรื่องของอาวุธยุทโธปกรณ์ที่เขมรมีโดรนที่ทันสมัยขึ้นในรอบนี้เราจะเห็นชัดเจนเลยนะครับว่าการรบรอบนี้ไม่ได้ง่ายเหมือนเดิมโดรนเขมรเนี่ยเข้ามาถล่มทหารไทยเยอะมากทั้งคามิคาเซ่โดรนเราว่ากันว่ามีการใช้ทหารรับจ้างต่างชาตินะครับอาจจะมีทหารอเมริกาอยู่เบื้องหลังโดยที่ไม่เปิดเผยเหมือนสงครามยูเครนนะครับมาช่วยเขมรในการบังคับโดรนไฟกับไทยด้วยซ้ำครับและคำถามง่ายๆครับเขมรเอาเงินซื้อโดรนมาจากไหนมันก็มาจากสแกมเมอร์มันก็มาจากคาสิโนมันมาจากนโยบายที่ลุงตู่เนี่ยไปเปิดด่านทั้งด่านทางการและหลับตาให้มีการเปิดด่านเถื่อนตัดถนนไปเอื้อจนกระทั่งเขมรเนี่ยมันอู้ฟู่มาในช่วง เจ็ดแปด ปีที่ผ่านมาไม่ใช่เหรอครับมันถึงมีเงินมาซื้อโดรนที่น่ากลัวกว่าคืออะไรครับเขมรเนี่ยมันอยู่ที่ว่าฮุนเซนเซ็นเคาะอย่างเดียว มันไม่ต้องมีการงบประมาณจัดซื้อจัดจ้างหรือว่ารอประชาชนบริจาคอย่างคนไทยมันเอาเงินเป็นหมื่นล้านเนี่ยไปซื้อกองทัพโดรนไปจ้างทหารรับจ้างมันเปิดให้อเมริกาเนี่ยเข้ามาหนุนในการรบได้อย่างเต็มที่แล้วนี่มันไม่ได้มาจากนโยบายลุงตู่เหรอครับที่ผมพูดมาเนี่ยฉะนั้นครับ ไอ โอ ไทยคุณมาขอบคุณลุงตู่เรื่องนี้ไม่ถูกนะครับจริงๆแล้วเนี่ยฝั่งเขมรเนี่ยต้องทำอนุสาวรีย์ให้กับลุงตู่เลยนะครับในเรื่องนี้ ไอ โอ เขมรทำเอาไว้ครับขอบคุณพลเอกประยุทธ์ครับแล้วนี่แหละครับถ้าเกิดว่าจะมีนายกพระราชทานขึ้นมาเราต้องการคนที่มันเป็นสารตั้งต้นที่ทำให้เกิดความพินาศชิบหายทำให้กองทัพเขมรมันแข็งแรงกลับมาเป็นนายกพระราชทานเหรอครับฉะนั้นประชาชนคนไทยทุกคนเนี่ยกำลังโดนขั้วอนุรักษ์นิยมโดยอนุทินและขั้วลุงตู่เนี่ยแหกตาทุกคนไงครับสรุปสั้นๆครับอนุทินได้อานิสงส์จากการหนีการซักฟอกหนีความรับผิดชอบเรื่องของอธิปไตยหนีจากการแก้รัฐธรรมนูญโดยเฉพาะในเรื่องของเขตแดนที่ประชาชนคนไทยไม่รู้เรื่องเหี้ยอะไรเลยแล้วก็อาจจะได้ลากอำนาจไปยาวๆเรื่องที่จะต้องโดนตรวจสอบไม่มีอีกต่อไปซึ่งหนูก็เป็นกับฝั่งลุงฝั่งลุงก็จะได้ความหวังในการที่ฟลุกอ่ะถ้าหนูไปไปต่อไม่ได้ลุงตู่จะได้เป็นนายกพระราชทานมันก็จบอยู่แค่นี้แหละครับเราทุกคนล้วนโดนแหกตากันหมดครับส่วนพรรคประชาชนก็ต้องบอกครับสมน้ำหน้าเสียงคุณเยอะกว่าแต่คุณไปหนุนให้ภูมิใจไทยเป็นรัฐบาลคุณมัวแต่ จะไปแก้ไขแต่เรื่องพระมหากษัตริย์เรื่องอธิปไตยชายแดนคุณไปด้อยค่าทหารคุณจะให้มีการเจรจากันบนโต๊ะเจรจานาอีฟก็สมน้ำหน้าคุณครับแต่สิ่งที่น่าสงสารที่สุดก็คือคนไทยนี่แหละครับฝั่งหนึ่งก็มีอนุรักษ์นิยมที่แม่งเจ้าเล่ห์แสนกลอีกฝั่งหนึ่งก็มีฝ่ายค้านที่มันไม่ทำหน้าที่ที่ควรจะทำเอาแต่เล่นการเมืองนายทหารก็โดนโดดเดี่ยวไปครับรัฐบาลจะไม่ช่วยอะไรไปมากกว่านี้ก็นอกจากให้ท่านรบเต็มที่เต็มกำลังในกรอบการปะทะกันตามแนวชายแดนจบอยู่ได้แค่นี้ครับอีกสักพักทรัมป์ก็มาครับเดี๋ยวก็จะมีข้ออ้างบ้าๆบอๆมาหยุดสงครามครับไม่แน่ครับผมว่าอาจจะรบกันนานสุดผมให้เลยนะครับไม่เกินสองอาทิตย์เนี่ยครับแล้วก็ต้องจบครับ